เบียดนะ
ก็เป็นเรื่องใหม่ที่ ส่วนเรามาที่จังหวัดอ่างทองท่านผู้ชมครับ
ยืมเลย ไม่มีจะกิน มาแต่ละคนนี่ปึ๊กปึ๊ก
ที่อยู่ที่ว่าไม่มีอะไรจะกินหนูกินได้ทุกอย่างไง
จะทันไหม
เนี่ยแล้วจอนเรียงหันหัวเลยหันหัวมา
ไอคิวเอาคิวไป
ได้ครับ
โอเค
จากโคกหนองนาวันนี้ถึงจุดที่เราจะเก็บเกี่ยวแล้ว เรามีโคกมีหนองมีนา ซึ่งนายท่านอำเภอเนี่ยเป็นคนมาปักดำในวันที่ 5 กรกฎาคม 2564 นี่แหละ และจะทำการเกี่ยวข้าววันนี้วันที่ 4 ตุลาคม 2564 เช่นกัน รวมถึงวันนี้ท่านอำเภอจะเก็บดาวเรือง จะเกี่ยวข้าว และจะร่วมกับชุมชนปลูกฟ้าทลายโจรของโครงการคุณแม่
เก็บได้หมดเลยไหม
เก็บดอกที่บานหมดอ่ะ ไหนก็ตอบ ถ้าทางนู้นดอกจะใหญ่ตรงนี้มันปลาย ตรงนู้นดอกใหญ่
แม่เอ็มเป็นไงบ้าง
ที่เดี๋ยวดูที่เนี่ย ตรงนี้
ผมไม่เกี่ยวอะไร ใช้แต่รถเกี่ยว
แค่อดทนนะไม่ต้องอดอยากนะ ไม่พูดจะเรื่อยๆเลยเนาะ
ผมว่าความสนุกก็เหมือนยังเหมือนเดิม ทำให้เราอีกอย่างหนึ่งทำให้เราลึกถึง วิถีชีวิตแบบเดิมที่ณปัจจุบันนี้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยคิดว่าจะเจอวิถีชีวิตนี้ยาก เบื้องต้นต้องขอขอบคุณท่านกำนันที่ยังรื้อฟื้นสิ่งที่ดีงามเหล่านี้ให้กลับมาให้กับคนรุ่นหลังได้เห็นอีกทีหนึ่งครับ
เดี๋ยวเอามาอีกมันมีเยอะ